พีคมาก พีคกว่าที่คิดเยอะมากๆ
ร่างกายเจ้าช่างกำยำยิ่งนัก
ตลกมาก
มีแต่คำว่าน่ารัก
สนุกมาก สนุกมากแบบภาคแรกว่าสนุกแล้ว ภาคสองตอนแรกหนูก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันจะเล่าเรื่องยังไง แต่ว่าแบบพอได้มาดูจริง ๆ ก็แบบพีคมาก พีคกว่าที่คิดเยอะมากๆ ทั้งพี่จีทั้งพี่โบเลยนะ เขาต้องเล่นสามชาติ character ที่แตกต่างกัน เป็นตัวละครที่ต่างกัน ซึ่งแบบเออเขาเล่นได้ถึงมาก แล้วแบบยอมใจความเป็นนักแสดงของเขามากๆ ที่แบบทำได้ดีมากขนาดนี้ค่ะ เก่งมากเลย
ตลกมาก
ใช่ใช่ใช่มีแต่คำว่าน่ารัก แล้วพอมันมีแบบหลาย ๆ ชาติเรารู้สึกว่าแบบเออมันแบบไม่เบื่อเออหลายวัยเออมันวาไรตี้แล้วก็ได้เห็นหลากหลายมุมของทุก ๆ คนเลยเนาะน่ารักน่ารักสนุกมาก
ชาติที่เป็นอีสาน
เรามา
เพราะว่า
อีสานอยู่แล้ว
เออใช่เออชอบโซนอีสานเหมือนกันน่ารัก
ฉากสวยด้วย
ร่างกายเจ้าช่างกำยำยิ่งนัก ด้วยความที่เราเดินทางไปหลายชาติมากๆ เราได้พบเห็นความรักหลายรูปแบบจริง ๆ ของทั้งโจทั้งอนงเนี่ย เรื่องเนี้ยพี่เอสทั้งใจร้ายและใจดีในเวลาเดียวกัน ใจร้ายคือคือโคตรใจร้ายเลย ใจดีก็คือแบบรักมาก ๆ เลยฮะ ไม่ว่าจะไปกี่ชาติกี่ชาติก็ตามอ่ะ คนดูจะจะได้รับรางวัลที่ที่สะสม
ชอบที่พิเศษนะ ชอบแก๊งเด็กๆอ่ะ แก๊งน้องๆอ่ะ
แก๊งน้องๆ
แก๊งเออ the gang so amazing ครับผม
อนงค์สองสามสี่ชาตินะคะฉายแล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ
คุณจะรัก
อนงค์สองครับผม